มาแล้วครับ วิถีควาญชรา มื้อนี้พายายมากินหญ้า โอ้ย ยายเฮ็ดไปทั่วเลยมื้อนี้ มาเล่นกินหญ้าได้ประมาณ 30 นาทีนี่ล่ะ บาดนี้มาเล่นโคลน โอ้ เล่นโคลนกระโดน เกือบชั่วโมง เล่นโคลนเกือบชั่วโมง บาดนี้เข้าป่า บาดนี้ขึ้นมาเข้าป่าเลย พู้นทางใต้พู้น หม่องกินหญ้าทางใต้ ในคลอง ในคลองที่เหลียวเห็นแจ้งๆ ทางพู้น ขึ้นมาหม่องนี้ เล่นโคลนแล้วหม่องน้ำขาวๆ น่ะ หม่องเล่นโคลนน้ำขาวๆ มานี่ก็ขึ้นลัดมานี่ มาพ้อต้นเต่าร้าง ต้นที่สองแล้วได้นี่ กอเป็นกอเป็นกอ กอที่สองแล้ว ก็ยังกินอยู่ ใจเย็นเซยอยู่ บ่ยอมเคลื่อนไหวไปไส ต้นเต่าร้างก็หลายซะแล้วบัดนี้ อันนี้ป่าคักๆ แน่ๆ ได้นี่ ป่าหก ทางเทิงนี่แทบบ่มีแสงแดดส่องลงพุ้นเด้ หกแฮง หนาตึ๊บแล้ว ทางใต้ก็โล่ง บัดนี้ย่างหาเลือกกินเลยบัดนี้ ต้นไหนกินได้ ตามสบายเลยบัดนี้ กินก็ดี เย็นก็เย็น เล่นโคลนแล้วแมงก็บ่จ่อ โอ้ อันนี้ก็กอเต่าร้างอีกกอหนึ่งนี่ มื้อนี้ก็มากับลูกสาว คันหาเพิ่นบ่ออกก็พอได้ซอยกัน <laughs> ซอยกันเอิ้น <laughs> ต้นเต่าร้าง สูง ต้นน้อยก็มี ต้นน้อยก็มีสี่ห้าต้น หกต้น น้อยๆ ส่ำนี้เพิ่นกำลังมักนี่ แต่ว่าต้นใหญ่เพิ่นอยากกินต้นใหญ่พุ้นเด้ รากต้นใหญ่พุ้นเด้ลงมาก่อน พุ้น ใบเต่าร้าง เอาเต็มที่เลยยายเอ้ย เต็มที่เลย ว่าแต่ยายอิ่ม คนบ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง คนอดก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่ยายอิ่มพอ เออ โอ้ กินเป็นตาแซ่บนี่ โดนๆ ลาวได้เข้ามาเทื่อหนึ่ง บ่ได้เข้ามาลึกปานนี้จักเทื่อดอก มีแต่เอิ้นไว้ ก็ดีอยู่ เพิ่นเอิ้นฟังอยู่ ยายเฮาก็พูนอยู่ โอ้โห ยืนหย่อนขาตามระเบียบพรรคอยู่นี่ กินไปยาย กินไป เฮ้ยเลย พี่น้องเอ้ย ยืนหลับตามุยๆ อยู่ <laughs> สิออกเป็นบ่บุมื้อนี้
บรรยากาศก็เริ่มครึ้มเข้า มาแล้ว มันใกล้
สิเบิดแล้วไปยาย
ไม่ชอบสับปะรด ก็อยาก อันนี้ก็น่าเสียดายแล้วเฮ้ยมันหนาเก็บถูกได้แล้ว
<laughs> กินอย่างละเอียดละออเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เที่ยนี่ว่าเป็น แบบว่าไม่ได้
กินทุกกิ่งทุกก้านเฮ็ดจังไดเนาะ มันสิเบิดง่ายบ่ยายเอ้ย
กับโซ่
โอ้ยังลากมากินเรื่อยๆอยู่
ถ้าเชือกผูกกับโซ่ แล้ว ขาของช้างมันเดินมา มันจะมากับมือหรือเปล่า ก็ กระแสตัว มันน่าจะลงได้ตามลำพัง หรือว่าช้างที่ขาเขาเหยียบพื้น มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมากับโซ่หรอก อันนี้หนูก็ไม่มีความรู้
ถอยถอยโอ้ย มันยังไปพ่ออีหยังอีก
โตหลังก็จะ
ต้นเต้าล่าง ต้นเต้าล่างมันหลายซะแล้วป่านี่
อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก
พุ่น เศร้าหาอยู่นั่น
คุณยายอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้เลย เพราะว่า คุณตาคนที่บอกว่าคุณตา บอกว่าคุณยายก็ ตอน ที่แกเคยอยู่เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วคุณยายก็เป็นแบบนี้เลยเป๊ะเลย
มามามา มายายมา มา มา มาละมา เออนั่นน่ะ มาละลูกลาลูกลามาเร็ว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  โอ้อีหลาไหม อีหลาคือบอกง่ายแต่ว่า มา
บอกง่ายแต่ ยายก็คือบอกง่ายแต่ป้าถอยจัง
<laughs> มา
ทำไมจังถอยไว้แต่มันจะตำใหม่
เร็ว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 เบิ่งพอรับตาก่อนโอ้ยหลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  มา โอ้ยยายเอ้ย มามามาพอรับตาแล้วมา มาเด้อมาเด้อหลาเอ้ย มาเด้อ
ตอนที่ ตรงที่ต้นคุณตาว่า
เออถอยมาถอยมา
ไปกับโซ่ แต่ว่า หลักของคุณยายของเรา เป็นหลักแบบ โอเค ฝังลงในพื้น
มาละมามา
ถึงว่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็ อันนี้ก็เป็นสูงใช่ ก็เป็นสูงถ้าเกิดว่า
มาละมา
ไปที่ถูก
มา
ก็ไม่น่าจะไปถึง
มานี่มา เออมา
แต่ก่อนเคยผูกเป็นเชือกแต่ว่าตอนนี้ มันไม่มีพื้นที่ที่จะ
มา มา ยาย สิไปไสอีก ว้าย พอออกได้แล้ว มันเที่ยงแล้ว มา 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 ถอย โอ้ยเนาะ ยังสิไปเรื่อยๆ อยู่ มาละมา ไปเลยแล้ว คนก็หิวข้าวเป็นเด้อล่ะ แม่นแล้ว ช้างกินบ่ได้เซาเทื่อเนาะ มา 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 โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิเอิ้นออกให้บัดนี้ มา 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 มาล่ะ มา เตี้ย โอ้ยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ หล่าเอ้ย กินจะได้กินบ่เลิกบ่แล้ว ถูต้นไม้ละบัด พอดีมีไม้เอนลง ให้ถูหลังพอดีเลย ม่วนคักแล้วเพิ่น เพิ่นหักต้นเตาล่างลง หม่องนี้เป็นโล่งเลยวะ เห็นแดดเลย ต้นเตาล่างใหญ่ขึ้นนี่กันแล้ว ไปไสยาย ไปไส บอกเว้าให้ฟังเบิ่งกันนะ สิไปไสนั่น มันสมควรแล้ว มาละมา อย่าว่าเด้อ เอิ้นบ่มานี่ มันสิได้หาคนมาเอิ้นซอยได้นี่ ถอยยายถอย ถูต้นไม้จนว่าสั่นเบิดป่าเลยบัดนี้ คันได้ถู ยังได้หาแนวกินอยู่ ถอยยาย ถอย ถอย ฝากไว้เด้อพี่น้องเอ้ย วิถีควาญชรา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ วิถีควาญชราแหน่ พอมีกำลังใจ ถ่ายคลิปให้เบิ่ง มาลามา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผู้ใหญ่ใจดี เอฟซีทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ให้ปลอดภัยจากโควิดทั้งหลายเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ ตาย ไปทางไหนน้อยายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ